สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับ วันนี้พามารีวิวคอนโดนะฮะเป็นคอนโดของเพื่อนผมเองครับเขาแต่งมาในแนว modern loft นะครับ ก็เป็นคอนโดที่มีความเรียบคุมโทนสีอย่างดีเลยนะฮะแต่ว่ามีสไตล์ครับแล้วก็การเลือกวัสดุการเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยต้องบอกว่ารสนิยมเขาดีมากๆเลยนะฮะ พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็น modern loft ที่ดูเท่ครับแต่ว่า แต่ก็จะแตกต่างจากเจ้าของไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของสไตล์การตกแต่งแล้วเนี่ยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่เพื่อนผมเขาตั้งใจเลยก็คือแนวทางการออกแบบในพื้นที่เล็กๆเนี่ยนะฮะเขาอยากจะออกแบบพื้นที่เล็กๆให้มันดูกว้างขึ้นครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็น่าจะอยากรู้นะฮะว่าเทคนิคการออกแบบในพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่แคบให้ดูกว้างขึ้นเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวผมจะบอกทุกคนครับ เราเริ่มมาที่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆก่อนนะครับเพื่อนผมเองเขาได้ทำการรื้อฝ้าเพดานออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ในแนวตั้งนะครับมองไปด้านบนก็จะเห็นว่านี่โชว์โครงสร้างเปลือยแบบนี้เลยนะครับเห็นท่อไฟเห็นงานระบบต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในแนว loft นะครับที่หลายๆคนนิยมทำกันนะครับข้อดีของวิธีการนี้เลยก็คือเราจะได้เพดานที่สูงโปร่งมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งวิธีที่ช่วยทำให้ห้องกว้างขึ้นก็คือเรื่องของการจัดไฟครับให้ใช้วิธีการฉายไฟไปที่ผนังนะครับเมื่อผนังสว่างขึ้นก็จะทำให้สเปซหรือว่าห้องของเราเนี่ยดูกว้างขึ้นแตกต่างจากถ้าเกิดว่าห้องเราเนี่ยมีมุมมืดเยอะๆนะครับอันนั้นจะสร้างการรับรู้ในเรื่องของสเปซว่าห้องเนี่ยดูแคบครับ เทคนิคต่อมาก็จะเกี่ยวกับประตูฉากกั้นบานกั้นหรือว่าผนังนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เลือกใช้เป็นกระจกใสที่สามารถมองทะลุไปได้แบบนี้นะครับก็จะดีกว่าผนังทึบเป็นอย่างมากเลยนะครับอย่างเพื่อนผมเองเนี่ยเขามีการเอาผนังกั้นห้องออกหลายส่วนเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นประตูโครงเหล็กติดกระจกแบบนี้นะครับเป็นประตูบานเลื่อนด้วยนะฮะซึ่งมันจะสร้างการรับรู้ในเรื่องของสเปซว่าห้องเนี่ยลึกเพราะว่าเราสามารถมองไปยังส่วนอื่นๆของห้องได้อีกนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับประตูโครงเหล็กแบบนี้เนี่ยก็ยังเล่าเรื่องความเป็น loft ได้เป็นอย่างดีเลยละครับ เทคนิคเมื่อกี้พูดถึงกระจกใสไปแล้วนะครับ คราวนี้มาพูดถึงกระจกเงากันบ้างครับ อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะฮะ ถ้าเกิดเราเลือกวัสดุหรือว่าของตกแต่งให้เป็นกระจก หรือว่าโลหะที่มีผิวมันวาวเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการสะท้อน แล้วก็สร้างการรับรู้ว่าห้องเนี่ยกว้างขึ้นได้ครับ เราอาจจะเลือกเป็นกระจกติดผนังแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเลือกหน้าบานตู้ที่เป็นกระจกนะครับ หรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยถ้าเราสามารถหยอดหรือว่าใส่กระจกเข้าไปได้นะฮะ มันก็จะมีส่วนช่วยให้ห้องเราดูกว้างขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ ต่อเนื่องกันที่เรื่องของกระจกนะครับ มีของชิ้นหนึ่งที่อยากจะให้ดู อันนี้มันเป็นตู้เย็นที่ประตูของเขาเนี่ยเป็นกระจกเลยนะครับ ตอนที่เห็นก็รู้สึกว่าเพื่อนผมมันเข้าใจเลือกนะ เพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของดีไซน์ที่ดู modern แล้วก็เรียบหรู มันก็เข้าไปด้วยกันกับแนว modern loft ที่เขาแต่งอยู่แล้วนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันเข้าแล้วก็ fit in กับห้องที่ตกแต่งได้ทุกสไตล์เลยนะครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องของประโยชน์ที่ได้เพิ่มเติมมา นั่นก็คือเรื่องของการที่กระจกเนี่ยมันสามารถสะท้อนทำให้ห้องกว้างขึ้นได้นะครับ และด้วยความที่ตู้เย็นเนี่ยมันเป็นของไซส์ใหญ่ จะเห็นว่าเนี่ยพื้นที่ผิวในการสะท้อนมันเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเยอะเลย เหมือนกับเราได้เป็นแบบกระจกบานใหญ่ ๆ ที่มันโชว์ให้เห็นเต็มตัวเลยอะ่ะ แอบคิดเหมือนกันว่าเราจะมาเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านก็ได้ หรือถ้าเกิดใครแบบซื้อเสื้อผ้ามา จะเอามาลองหน้ากระจกแบบนี้ก็ยังได้เลยนะ คือไอ้กระจกตู้เย็นนี้ก็อาจจะสะท้อนให้เรารู้ว่าแบบเฮ้ยคุณกินเยอะไม่ได้นะ ถ้ากินเยอะเดี๋ยวใส่เสื้อผ้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของที่ได้ทั้งดีไซน์แล้วก็ได้เรื่องของฟังก์ชันเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ไหนๆเราพูดถึงตู้เย็น Hitachi รุ่นนี้แล้วเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูดีไซน์ด้านในหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตู้เย็น Hitachi 2 ประตูรุ่น RVGX 350PF นะครับ คือพอเราเปิดดูภายในจะเห็นว่าโอ้เขามีไฟ LED ส่องสว่างทั่วทุกชั้นเลยนะครับ แล้วก็มีช่องจัดเก็บที่เขาแบ่งพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนอย่างดี ดีไซน์ที่มีขอบสีเงินดู modern บวกด้วยไฟ LED ชั้นวางของที่ประตูสีฟ้าอ่อน ก็ทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ความพิเศษเนี่ยมันอยู่ที่ช่อง selectable zone ครับ ช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่ปรับอุณหภูมิได้ 2 ระดับ 3 องศา หรือจะลบ 3 องศาเซลเซียสก็ได้นะครับ อยู่ที่ไลฟ์สไตล์หรือการใช้งานของเราเลย ถ้าเกิดเป็นลบ 3 ก็คือแช่พวกของสด หรือว่าถ้าเกิดเป็น 3 องศาเนี่ยก็จะเป็นแช่อาหารหรือว่าเครื่องดื่มทั่วไปครับ เทคนิคสุดท้ายครับเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ built-in นะครับก็เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะเก้าอี้เนี่ยก็เลือกแบบที่เป็นขาโปร่งดูไม่ทึบตันนะครับแล้วก็การจัดวางเนี่ยก็ให้เอาชิดติดผนังไปเลยนะครับก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ได้ หรือเราจะจัดวางโดยที่ให้เขาทำหน้าที่เป็น partition แบ่งสัดส่วนของห้องก็ได้นะครับ นอกจากนั้นครับถ้าจะ advance ขึ้นมาอีกนะครับในส่วนของเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ built-in เนี่ยก็ให้เราออกแบบเฟอร์นิเจอร์เองเลยนะฮะโดยที่ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบที่พับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งานครับยกตัวอย่างเช่นโต๊ะกินข้าวโต๊ะทำงานที่สามารถพับเก็บติดผนังไปได้เลยนะครับหรือจะออกแบบเฟอร์นิเจอร์แบบที่สามารถรวมหลายฟังก์ชันเข้าไว้ด้วยกันก็ได้นะครับเช่นเตียงนอนที่ด้านล่างทำเป็นลิ้นชักเก็บของได้ก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการออกแบบห้องพื้นที่แคบให้ดูกว้างนะครับที่ผมรวบรวมมาให้ทุกคน อยากจะทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับว่าการจะเลือกของสักชิ้นหนึ่งเข้ามาแต่งบ้านเนี่ยมันมีส่วนต่อการรับรู้ของเราหมดเลยนะครับทั้งในแง่ของฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็ดีไซน์ความสวยงามครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกของตกแต่งหรือเฟอร์นิเจอร์สักชิ้นหนึ่งเข้ามาเนี่ยก็อยากจะให้เลือกที่มันตอบโจทย์ทั้ง2อย่างนี้เลยนะครับเหมือนกับตู้เย็น Hitachi นี่นะครับที่สวยงามลงตัวฟังก์ชันได้ดีไซน์ดีแล้วก็เหมาะกับห้องหรือว่าบ้านทุกสไตล์เลยละครับและนี่ก็คือแอบบอกออกแบบ EP นี้นะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปดูหรือพาไปรีวิวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate ด้วยนะครับไปแล้วครับ